มันวิ่งไม่ได้หรอก
ไปคำขับ
โอ้วิ่งได้อยู่
ไอเด็กน้อยไม่เป็นไรเอา เอานะ เฮ้ยอย่าไปเลย เอาติเอาติเอาติ มึงจะเอาป่ะ
รถวิ่งตามนะ
จะมอบดีๆไหม มานี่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  มาดีๆมา เฮ้ยจะไปไหน เอาติเอาติเอาติ มึงจะเอาป่ะ
รถวิ่งตามนะ
จะมอบดีๆไหม มานี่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  เอามาดีๆมา ให้ผู้ต้องหาทางกัน
มึงเอามากับใคร
เด็กน้อยแหละ
ไอตัวเนี้ยไอตัว
ไอสิงอะ
ไม่ไอเนี้ย
ไหนใครมีปืน
ไอสิงไอสิง
เฮ้ยมึงไปเอาใครยา
มึงไปเอาใคร
เมื่อกี้เอารวมเลยว่ะ
คุณเอา
บอ
โทรบอกลองหน่อยเบื้องต้นว่า9 ลูก
9 ลูกกับ
มาพี่วัดพี่วัดมา
เอาวางเลยกันเอาวางเลยของมันนะ
พี่ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
เอาหนึ่ง
เอาลูกเลย
เอาหนึ่ง อันนั้น เนี่ยมันนี่ก็ได้เอาไว้นู่นไว้นู่น เดี๋ยวคอยถ่ายอีกทีนึง
ขยับมาใกล้
มึงถ่ายได้ไหม
ไม่กูจะไม่ได้ใส่นะ
ใช่ไหมใช่นะครับตอบมาก็ถูกเจ้าที่จับกุมนะครับ ยืนยันตามนี้นะครับ เจ้าที่ไม่ได้บังคับเรานะ ให้โดยสมัครใจนะครับ ตรงนี้เป็นการตรวจยึดยาบ้านะครับ ในพื้นที่อำเภอหนองหงส์นะครับ ตรงนี้เป็น3แพ็คนะ3แพ็ค1แพ็คมันมีอยู่3มัดมัดละ10ถุงนะครับ รวมกันก็ประมาณ จะตรวจสอบยาบ้าต่อหน้า พวกเรา ทั้งสองคน
น้องชี้เอาขวดน้ำออกมานี่
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ